โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Line Rangers อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเจ้าชิโนบุนะครับผม อ่าคือตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ออกมาได้นะครับ ประมาณปีกว่าแล้วนะครับผมอาจเกือบเกือบสองปีแล้วก็ได้นะครับ ก็มาดูกันว่าการใช้งานตัวนี้เนี่ยยังโอเคหรือเปล่านะครับ ในลีกที่เรียกว่ากลางๆนะครับ ผมยังพอหยิบมาใช้ได้ดีหรือเปล่า ส่วนเกียร์ที่ผมติดให้นะครับ ก็เป็นเกียร์ที่ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับ ก็คือเป็นเกียร์ตามนี้เลยนะครับ ผมก็ จะมาดูกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยยังใช้ได้ดี skill ยังแม่นอะไรหรือเปล่านะครับ ผมก็ มาดูที่ค่า basic พื้นฐานเลยนะครับ ผมพลังโจมตีกายนะครับ พลังโจมตีกายพื้นฐานอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนนะครับ ซึ่งสำหรับสายว่องไวเนี่ยถือว่าเยอะมาก ถ้าเทียบกับสายว่องไวนะครับ ตัวอย่างเอลซ่าเนี่ยก็ยังแรงยังหนักกว่าเอลซ่าอีกนะสำหรับค่าปืนโจมตีพื้นฐานเรียกว่าเป็นตัวที่เรียกว่ามีค่าโจมตีพื้นฐานเยอะมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเยอะสุดในเกมหรือเปล่านะครับ ผมแต่ว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ที่เป็นตัวที่ออกมานานมากเลยนะนะครับ ผมออกมาเป็นปีกว่า แต่ว่าค่าพื้นฐานมันเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับ ผมพลังชีวิตเนี่ยอยู่ที่หน้าของหกล้านเก้าก็เป็นค่าพลังชีวิตที่สูงมากเลยนะ แต่ว่า ข้อจุดด้อยของมันเลยก็คือจุดยืนครับนะครับ จุดยืนเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ ผมก็เรียกว่าอยู่หน้าเลยนะครับ ก็คืออยู่หลังจากดุริยางค์ไปสิบจุดอ่ะก็คือแบบแผงหน้าเลยนะครับ ผมแล้วก็ แร่นะครับค่อนข้างหนักไปนิดนึงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เรียกว่าหนักหนักพอตัวเลยนะครับส่วนชิโนบุเนี่ยที่หลายคนไม่ค่อยใช้กันนะครับ มันอยู่ที่ผมผมว่ามันอยู่ที่การกักของ skill มัน เพราะ skill มันเนี่ยค่อนข้างดูจะดีแต่ว่ามันกักไปนิดนึงอย่าง skill หนึ่งนะครับผมเป็น buff อมตะนะครับผมแล้วก็ buff คี buff สร้างความเสียหายคีอันนี้ก็เป็น buff ที่ดีมากนะครับ แต่ว่ามันกว้างแค่สองร้อยยี่สิบจุดครับพอมันกว้างแค่สองร้อยยี่สิบจุดเนี่ยมันแคบมากๆเลย นะครับผม ส่วน skill สองนะครับเป็น skill damage นะครับผมก็ ultra เนี่ยอยู่ที่ สามพันสามร้อย นะครับผมส่วน hyper อยู่ที่ สามพันแปดร้อย ก็เรียกว่า skill นี้ค่อนข้างหนักเลยนะครับบวกกับค่าโจมตีพื้นฐานแล้วคือเป็นตัวที่ตีหนักมากนะครับผมมียกเลิกอมตะนะครับผมแล้วก็มียกเลิกผลลัพธ์ด้านลบอันนี้ดีมากเลยนะจริงๆก็คือ skill เนี่ยไม่ต่างอะไรกับชินจังเลยนะครับผมเพราะว่ายกเลิกผลลัพธ์ด้านลบด้านลบก็คือการยกเลิก buff ต่างๆของฝั่งตรงข้ามพวก buff หลบ skill buff ต้าน skill พวก buff เลือด buff พวก buff heal พวกนี้จะหายหมดเลยนะครับเมื่อเจอความสามารถ ของยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบอันนี้ไปแต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่ครับสำหรับชิโนบุก็คือ skill มันแคบแคบนะครับผมเจ้า skill เนี้ย skill สองของมันที่เป็น skill damage เนี่ยกว้างอยู่แค่สองร้อยสี่สิบจุดซึ่งแบบ มันแทบจะแทบจะไม่ถึงตัว damage หลักๆของฝั่งตรงข้ามเลยโอเคแหละมันเตะมันเตะถึงบอสเคโอเคมันเตะถึงบอสเคแต่ว่าเหมือนมันมันได้แค่ส่วนแผงหน้าครับ damage อ่ะมันมันลงได้แค่ส่วนแผงหน้าพวกโทวะพวกบอสเคพวกนี้นะครับที่โดนนะครับส่วนตัวพวกชินจังลูเดียสอะไรต่างๆที่แบบอยู่หลังๆหน่อยเนี่ยจะไม่โดนเลยนะ อ่าก็นี่คือข้อเสียของชิโนบุครับส่วนความสามารถ hyper นะครับเป็นเพิ่มแร่เป็นเพิ่มแร่หนึ่งนะครับผมก็ ไม่ได้สุดขนาดนั้นสำหรับความสามารถ hyper นะครับ stat พื้นฐานอยู่ที่เร็วหมดเลยนะครับผมก็ทุกอย่างเนี่ยสำหรับชิโนบุเนี่ย มันดูกักครับผมคือ ด้วยค่าพื้นฐานมันค่อนข้างเก่งค่อนข้างโหดครับทำให้เกมเนี่ยเหมือนทำออกมากักๆหน่อยนะครับผมอย่างจุดยืนก็ทำมากักหน่อยนะครับผมทำจุดยืนมากักไม่พอนะครับทำ skill มาแคบด้วยนะครับทำ skill มากักด้วยทั้งที่ skill ของชิโนบุเนี่ยมันเป็น skill ที่ค่อนข้างดีมากนะครับก็ สำหรับคนที่มีอยู่เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะถอดไปแล้วพอได้เจ้าเอลซ่าอะไรมาเนี่ยคือได้ที่เอลซ่าเนี่ยมันดูดีกว่าเยอะเอาจริงเนี่ยเซซึนะเนี่ยที่ดูว่ามันกักกักเนี่ยเซซึนะยังดีกว่านะครับผมแต่ก็ต้องเข้าใจว่ามันตัวใหม่นะครับผมก่อนเดี๋ยวไปดูใน พี วี พี กันเลยว่าตอนนี้ยังเตะแรงอยู่หรือเปล่านะครับผม อ่า skill เนี่ยยังหนักพอที่จะเล่นได้หรือเปล่านะครับ อ่ารอบนี้เจอโทวะครับผมแล้วก็ชินจังผมไม่ค่อยอยากตีกับทีมที่มีอะไรแบบนี้แต่ว่ารอบนี้ขอลองหน่อยนะครับผมไม่ค่อยอยากตีกับทีมที่มีสล็อตพวกนี้นะเออ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับผม อาจจะแพ้ก็ได้นะครับผมไม่ค่อยสู้สล็อตนะครับผม อ่าทุกคนรอดูนะครับผมว่ามันยังเตะแรงหรือเปล่าหรือยังบางหรือเปล่านะครับน่าจะโดน nerf ไปเยอะเลยเหมือนกันนะครับเพราะตัวเนี่ยคือออกมาได้นานพอตัวแล้วนะครับผม อ่า นะครับผมโอ้ ผมว่าผมก็เอาไม้มาเยอะนะทำไมผมโดนลูกพี่ชินจังเล่นงานยับเลย เออ อันนี้เกินไปอันนี้เกินไป ผมมาจะแพ้แล้วเนี่ยพัดไปก่อนแล้วกัน อ่าแล้วก็แช่แล้วก็นี่แล้วก็ missile ไปเลย อัดบ้านเขา เออมาดีสู้ไม่ได้ก็อัดบ้านครับ อ่าเราดูที่โทวะครับนี่ครับเตะหนักมากนะครับเพราะทุกคนต้องเข้าใจว่ามันมี buff คีครับทำให้แบบการตีปกติเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงครับคือแบบตีทีนี่คือแบบสองสามทีคือโทวะตายนะครับตีปกตินะครับทุกคนอย่ามองข้ามการตีการตีปกติไว้นะอ่ามันค่อนข้างหนักนะครับผมก็เวลาตีตัวชนะธาตุนะครับเออเมื่อกี้โดนคีตายเลยนะโดนไปสามทีนอนนอนนิ่งเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะ อ่า โอ้ผมไม่ค่อยชอบตีตัวบินเลยนะได้ข่าวว่าตัวบินตัว nerf นะแต่ผมไม่รู้ว่าโดน nerf ยังไงนะครับหม้อต้มนะครับอ่านี่เขามีคนใช้นะชิโนบุ อ่าก็ยังมีคนใช้นะครับผมชิโนบุครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมอ่าที่ผมน้ำค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวดูโทว่าผมจะโดนเตะล่วงหรือเปล่า เออ นะครับผม skill มันค่อนข้างแคบแต่ skill มันดีนะครับผมก็ถ้าเจอทีมฝั่งตรงข้ามที่เรียกว่าอยู่แผงหน้าเยอะๆเนี่ยชิโนบุนี่บอกเลยว่า โอ พี มากๆนะครับ อ่าสังเกตได้นะครับว่าค่อนข้างตายง่ายอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู อ่า นะครับผมเวลามัน skill เนี่ยมันจะมีเรียกว่า stack อยู่บนหัวเหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวรอดูว่าจะขึ้นหรือเปล่า อ่า อ่ามองไม่ค่อยชัดนะต้องเข้าใจนะครับว่ามันมองไม่ชัดนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ชิโนบุนะครับก็ยังเป็นตัวที่ตีค่อนข้างหนักนะครับเรียกว่าหนักหนักโฮกเลยนะครับผม damage เนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับมากๆเลยนะครับผมในลีกที่เรียกว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างอยู่กลางๆเลยนะ อ่าด้วยความที่มันเป็นอย่างตอนนี้มันเป็นช่วงกลางๆกลางๆลีกนะครับผม ช่วงเพชรหนึ่งเนี่ยก็ยังเป็นลีกที่ค่อนข้างตึง นะครับผม อ่าเนี่ยครับ ตามนี้เลย เป็นไงบ้างทุกคน ผมว่ายังพอใช้ได้นะเออยังพอโอเคเลยนะจริงๆยังพอแบบ ไปได้เลยนะสำหรับชิโนบุนะผมว่ายังใช้ได้ยังใช้ดีนะถ้าไม่ติดกับว่า skill แคบไปหน่อยโอ้ตัวนี้ bot นะรีทิ้งไป ถ้าไม่ติดกับ skill มันแคบเนี่ยผมว่ายังเป็นตัวที่ใช้ดีมากๆเลยอีกตัวหนึ่งนะครับผมถ้าไม่ติดกับว่า skill มันเนี่ยดูแบบแคบดูกักไปนะเออเดี๋ยวทีมนี้ครับสล็อตอีกแล้วนะสล็อตเยลลี่เลยนะรอบนี้แต่ลองดูหน่อยนะครับ อ่าเป็น <laughs> เป็นตัวที่ค่อนข้างน่ากลัวครับสล็อตกับเยลลี่เนี่ยผมแบบอยู่ด้วยกันนี่คือแบบโอ้ my god เลย นะครับแต่มาลองดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่า นะครับผม อ่า รอดูครับ นี่ ว่าจะ ติดดีขนาดไหนครับ skill ผมจะซูมไปครับ นะครับจะเตะโทวะหายหรือเปล่า โทวะจะหายหรือเปล่า ลองดูครับลองดูที่การโจมตีคีก็ได้นี่ครับคีรัวๆเลยครับผมอ่าเพราะว่าได้ตัวมันนี่ buff คีให้กับแผงหน้าและแบบธาตุไม้ผมเนี่ยเคยยืนหน้าหมดเลยครับพวกเอลซ่านะครับพวกอ่าพวกพวกอ่าชิโนบุนะครับสองตัวนี้ที่เป็น damage ว่องไวนะครับผมที่ตีคีได้นะโอ้โหดาวินชีไปก๊อปเจมมืดเข้ามาเฉยเลย นะครับผม <laughs> ยืมเจมมืดเข้ามาเล่นหน่อยแล้วกัน อ่านี่ครับยังใช้ได้ใช้ดีเลยนะผมว่า damage ยังดูโอเคมากๆเลยนะสำหรับชิโนบุแค่มันดูแคบไปหน่อยนะครับใครมีเนี่ยลองหยิบมาใช้ได้แต่ว่าถ้าให้เลือกปั้น max เนี่ยผมว่าลองลองไปเลือกปั้นตัวอื่นก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าตัวมันค่อนข้างเก่าแล้วนะครับผมเรื่องการตายง่ายอะไรนี้มันก็จะมีเกิดขึ้นนะครับผมดังนั้น ลองไปปั้นตัวอื่นก่อนนะครับแต่ถ้าไม่มีตัวจริงๆไม่มีตัวจะปั้นเล่นแล้วจริงๆตัวชิโนบุนะครับยังเล่นได้นะครับยังปั้นมาเล่นได้นะครับผมทดสอบเมื่อกี้ให้ดูเลยผมว่ายังยังแม่นเลยนะครับรีไปครับผมไม่ตีคนไทยนะ อ่ารีไปครับ นี่ถ้าไม่ใช่คนที่มาตีผมก่อนนะครับผมจะไม่ตีเลยนะคนไทยเนี่ย อ่า โอ้ทีมนี้ ลองดูหน่อยแล้วกัน อ่า นะครับใครที่แบบไม่มีนะครับไม่มีไม้ดีๆอะไรจริงผมว่ายังปั้นมาเล่นได้แต่ว่ามันมีข้อเสียที่ damage มันไม่ลึกครับนะครับผมดังนั้นเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นตัวที่แบบเรียกว่า damage ถล่มทลายทีเดียวแผงหน้าแผงหลังหายนะครับมันเป็นตัวที่เรียกว่า เอามาเพื่อเรียกว่า ไถไปเรื่อยๆครับเอามาเป็นตัวที่เรียกว่าดันไปเรื่อยๆเอามาดันซุนไปเรื่อยๆครับไม่ได้เป็นตัวที่แบบมา damage ถล่มทลายเหมือนเอลซ่านะครับเป็นตัวที่แบบเรียกว่าค่อยๆเจาะครับแต่ว่าไอการค่อยๆเจาะของมันเนี่ยเรียกว่าเป็นการเจาะที่แบบรุนแรงนะครับผมก็ลองลองเอามาเล่นได้ครับผมใครที่แบบเรียกว่าเบื่อนะครับก็ลองเอามาเล่นได้เป็นตัว damage ที่ค่อนข้างรุนแรงนะแบบอยากลองทีมใหม่ๆนะครับผมเนี่ยเรียกว่าถ้าทุกคนสังเกตแบบทาง combo เนี่ยทาง combo ตัดแร่นี่เรียกว่าไปหมดทีมเลยนะเหลือไม่กี่ตัวเลยนะจริงครับผมเนี่ยเรียกว่าลองปรับทีมใหม่ๆดูนะครับลองเอาเอลิสลูเดียสนะครับที่มี combo หยุดเวลานะครับมาเล่นอยู่มาเล่นดูนะครับผมก็ รู้สึกว่ามันโอเคนะจริงๆรู้สึกว่ามันโอเคมากเลยนะครับสำหรับ combo นี้นะครับผมก็ลองดูไปเรื่อยๆนะครับว่ามันจะโอเคในระยะยาวหรือเปล่านะครับผมก็ รอดูว่าผมจะเปลี่ยนทีมอีกหรือเปล่านะแต่ว่าทีมแบบนี้ผมว่าก็โอเคนะแต่ว่าน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะเยอะไปหน่อยทีมผมนะครับน้ำสี่ตัวเลย อ่าทีนี้ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมาลงลองดูกันดีกว่าว่าชิโนบุบนลีกมาร์เนี่ยยังจะดียังจะเตะรุนแรงอยู่หรือเปล่านะครับผมก็ไปดูกันเลย นะครับผมในลีกมาร์นี่เป็นลีกที่ค่อนข้างสูงนะครับผมในช่วงกลางๆลีกนี่ยังมีแบบเราแบบลีกมาสองมัดหนึ่งที่แบบยังตกค้างอยู่อีกนะ อ่ายังแบบไม่ได้ไปนะก็จะเจอพวก เขาอยู่บ่อยนะครับผม ก็เราดูชิโนบุครับผม ตัวชนทีมเขาเป็นทางหน้าของบราวแสงนะครับลองดูว่าจะคีบราวแสงหายหรือเปล่า ลองดูเนี่ยโอ้ย คีหนักมาก นะครับผมด้วยความที่มัน buff คีให้เพื่อนด้วยแหละนะครับแล้วก็ตัวอื่นเขาจะแบบตีคีหนักด้วยนะพวกสายว่องไวทีมผมนี่มันก็ไม่ได้น้อยนะเออหนึ่งสองเยอะเลยนี่หว่าสายว่องไวทีมผม นะสี่ตัวได้เลยมั้งใช่นะสายว่องไวทีมผมสี่ตัวเลยนะ อ่า ก็เรียกว่าค่อนข้างโอเคเลย นะครับผมนะครับเวลาดันหน้าป้อมชิโนบุก็ยังค่อนข้างโอเคนะครับผมเพราะมันจะเตะเพราะมันจะเตะหน้าป้อมแล้วมันจะโดนทุกตัวนะอ่าแต่ว่าตอนนี้จะแพ้ได้นะครับผมอ่าของเขาเนี่ยเรียกว่าไม้ผมมันเยอะไงแล้วแบบเจอมิลิมไปโอ้ยโคตรแรงโอ้ยกำแล้วไงจะแพ้ปะเนี่ยเขาสร้างกลุ่มได้แล้ว อ่าเจสสิก้าแสงเล่นๆเขาหน่อย เออชิโนบุรีบๆทำลายแผงหน้าเขา <laughs> เออชิโนบุมันเตะหนักนะจริงๆก็น่าจะไหวนะเอาจริง อ่าไหวแหละ นะครับแต่เกือบแพ้ไปนะอ่าพอชิดป้อมอย่างนี้บอกเลยว่าชิโนบุจะทำงานดีมากเพราะว่ามันจะ skill โดนทุกตัวนะครับผมอ่าก็จะทำลายฝั่งตรงข้ามได้แบบเร็วมากๆอ่านะครับผมก็คลิปวันนี้นะครับเป็นไงบ้างนะสำหรับการรีวิวชิโนบุนะครับผมผมก็ลองเอามารีวิวให้ดูนะครับตัวเก่าๆนะครับแต่ว่า ผมอยากลองเอาชิโนบุเนี่ยลองว่าจะเอาลองใส่ง้าวให้ดูนะแต่ว่าผมเคยผมเคยทดสอบไปนิดนึงแล้วผมรู้สึกว่ามันเดิมๆนะครับเพราะว่า skill มันแคบมันไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับมันแทบไม่ต่างอะไรกับณปัจจุบันเลยนะครับผมก็ เป็นไงบ้างครับคลิปวันนี้ก็ดูโอเคหรือเปล่าสำหรับชิโนบุดูทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับส่วนตัวผมถ้าให้จัด tier Ranger ก็แบบชิโนบุเนี่ยอยู่ระดับไหนถ้าผมจัดเป็นอ่าเป็น C เป็น A เป็น S แล้วก็ Triple S นะผมจะให้มันอยู่ที่อ่าเป็น tier A ระดับ A ระดับต้นๆนะครับจะให้เป็น tier A ระดับที่เกือบไป S นะครับผมถ้าเกิดว่ามัน skill ลึกกว่านี้สักประมาณ สามร้อยห้าสิบ จุดอ่ะคือมันจะเป็นตัวที่แบบโอเคมากๆเลยนะครับสักสามร้อยห้าสิบจุดสักสามร้อยยี่สิบจุดก็ได้นะครับมีข้ามหลังนิดๆหน่อยๆนี่คือจะเป็นตัวที่แบบ โอ พี มากๆเลยจะเป็นตัวที่ติด meta นานมากๆเลยเพราะต่อให้มันยืนใกล้แต่ว่าค่าเลือดพื้นฐานค่อนข้างเยอะครับครับแล้วก็ตัวมันเนี่ยเรียกว่า ถ้าเล่นเป็นทีมอ่ะไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่เลยไม่ได้ตายง่ายเลยถ้าเล่นเป็นทีมนะครับผมก็ ส่วนตัวนะครับผมให้อยู่ในระดับกลางๆไม่ถึงกับกาก แล้วก็ไม่ถึงกับเก่งมากอยู่ในระดับที่แบบ เก่งพอจะหยิบมาใช้ได้พอจะปั้น max ได้แค่จะมีข้อเสียอยู่ที่ยืนใกล้แล้วก็ skill แคบที่เหลือเนี่ยดูดีหมดทุกอย่างเลยแร่ก็ถ้ามีเกียร์ดีๆก็สามารถลดทอนได้นะครับผมก็เป็นไงบ้างนะแบบคลิปนี้นะครับก็ใครคิดยังไงคอมเมนต์ได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรรอติดตามได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ